อ่าสวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ NotCopeer Gamer วันนี้จะมาสอนวิธีถ่ายหนังแบบถ่ายวิวใน Minecraft อะไรแบบนี้นะครับผม สิ่งที่ต้องเตรียมมีหนึ่งอย่างเลยหลักๆ เรือเลยนะครับผม สีไหนก็ได้นะครับ อ่า ทีนี้ให้คุณกด เหมือนย้อนกลับครับ แล้วกดไปตรงนี้ แล้วก็ตามด้วยใช้นะครับผม แล้วก็ตามด้วยใช้ แล้วนี่ขึ้นนะครับผม อืม ห้ามไม่เห็นเรือนะ แล้วก็หมุนไปเลยนะ ห้ามไม่เห็นนี่นะก็หมุนไป นี้นะครับผม มันก็จะเหมือนชายทาง ไม่ต้อง ไปแบบนี้นะครับผม แบบนี้ อืม แบบเลื่อนไปแบบนี้ครับ มันก็จะไม่เนียนเลยติดๆขัดๆนะครับ แต่นี้เป็นแบบนี้ อย่างเช่นกดสองครั้งเดินหน้าพร้อมกันแบบนี้ ก็จะถ่ายหนังแบบเดินไปข้างๆ สโลว์สโลว์ นะครับผม อืม เดี๋ยว ถ้าวันนี้อาจจะ ชอบก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เย้ แป๊บนึงขอเล่นก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาสอนที่หลังแล้วกันนะ เครื่องอะไรไหมขอเล่นกัน สร้างเองเล่นไม่เป็น เออ เออสุดยอดอาชีพ อ่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย คลิปนี้สั้น